ปรับราคาแบงค์20 รุ่นนี้นะครับหลังจากที่แบงค์ชาติได้ออกมาประกาศแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คุณพลาดไม่ได้ครับเพราะถ้าคุณพลาดเมื่อไหร่แล้วคุณจะหมดสิทธิ์รวยทันทีครับผม สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20พลาสติกครับเพราะที่ผ่านมานะบอกเลยว่าผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20พลาสติกมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าแบงค์20พลาสติกในสมัยรัชกาลที่10 นี้นะครับเป็นแบงค์20ที่มีโอกาสทำเงินได้สูงมากครับมีหลายรูปแบบเลยที่มีการเจอในนักสะสมครับซึ่งมีทั้งราคาถูกราคาแพงราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นครับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงแบงค์20 รุ่นหนึ่งนะครับที่นะก่อนหน้านั้นนะครับราคาเล่นกันบอกเลยว่านะครับหลายพันกันเลยครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เมื่อไม่นานมานี้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะครับได้มีการออกมาประกาศว่าแบงค์20 รุ่นนี้จะมีการระงับการนำออกเอามาแลกแจกจ่ายชั่วคราวครับเนื่องจากว่ามีการเจอแบงค์ที่มีความผิดปกตินะผมคิดในใจเลยว่าเพิ่งรู้เหรอนะเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20ผิดปกติก่อนหน้านั้นเจอไม่รู้จะเจอเท่าไหร่แล้วนะแบงค์20ผิดปกตินะซึ่งตอนนี้แบงค์ชาติที่แบงค์ชาติเจอเนี่ยที่ออกมาประกาศนะครับเป็นแบงค์ที่เลขผิดปกติเลขไม่ตรงกันถามว่าไม่ตรงกันยังไงพูดง่ายๆเลยฮะคุณสังเกตง่ายๆนะแบงค์เลขนะดูที่เลขนะครับเลขที่อยู่ด้านบนเป็นอีกหมายเลขหนึ่ง นะฮะแล้วก็นะฮะอีที่อยู่ด้านข้างก็เป็นอีกหมายเลขหนึ่งพูดง่ายๆก็คือแบงค์เลขไทยกับเลขอาราบิกไม่เหมือนกันสมมติว่ารัน1 2 3 4นะแต่ด้านข้างนะครับกลายเป็น1 2 3 5นั่นแหละครับซึ่งผิดปกติบอกเลยว่าไม่ใช่ผิดมาน้อยๆนะไม่ใช่แค่นิดเดียวนะแต่เยอะมากเยอะถึงระดับไหนถึงกับแบงค์ชาติต้องออกมาประกาศครับซึ่งทางบริษัทต่างประเทศนะครับที่ทำแบงค์ออกมานะครับนะเขาก็บอกว่านะครับนะโอ้มีการผิดปกติเยอะจนนะแบงค์ชาติเนี่ยต้องออกมานะต้องออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับจาก แต่ก่อนราคานะครับบอกเลยว่าเล่นกันนะฮะใบหนึ่งนะครับราคาอยู่ประมาณนะครับโอ้โหนะขึ้นไปถึงนะ3 4 5 พันแต่คุณรู้ไหมปัจจุบันเนี่ยเจอกันเยอะมากนะเยอะถึงขนาดแบงค์ชาติต้องออกมาประกาศขนาดนี้คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับต้องผิดพลาดโคตรเยอะเลยแหละนะซึ่งคุณรู้ไหมว่าแต่ก่อนนะครับเคยมีคนเสนอผมมานะฮะนับพันใบ ที่ผิดปกติ คือตอนแรกนะผมเคยประกาศรับซื้อใบหนึ่งนะ 3,000 ถึง 5,000 แต่พอมีคนเสนอมาเนี่ยมีการเจอประมาณนะ 1,000 ใบเรียงเลขเนี่ยผมตกใจมากเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะผมถึงขั้นประกาศไม่รับซื้อเลยไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยสำหรับแบงค์ที่เลขผิดปกติเพราะว่าผิดปกติเยอะอนาคตมีโอกาสร่วงแต่คุณรู้ไหมว่า มีนักสะสมหลายคนที่แบบว่าอ้าวนะฉันอยากลุ้นเหมือนกันว่าอนาคตราคาจะร่วงกันจริงหรือเปล่ามีถามเข้ามาอยากได้อยากเป็นเจ้าของกันเอางี้แล้วกันนะครับสำหรับแบงค์20พลาสติกที่เลขไม่ตรงกันคุณดูเลยนะโอกาสเจอเยอะมากแบงค์20พลาสติกเลขไม่ตรงกันผมให้ราคาขั้นต่ำสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้ผมให้ราคาใบละ500 บาท สำหรับไม่ผ่านการใช้นะครับไม่ผ่านการใช้นะตอนนี้นะครับต้องดูก่อนว่ามามากมาน้อยนะฮะเอาง่ายๆก่อนเลยนะถ้าไม่ผ่านการใช้นะผมขอให้ในราคาใบหนึ่งใบละ 1,000 บาทนะใบละ 1,000 บาทก่อนนะแต่ถ้าเกิดออกมาเยอะออกมาเยอะๆเทมาเยอะๆลูกค้าผมไม่มีคนซื้อผมว่ามีโอกาสร่วงไปแต่ตอนนี้มีนักสะสมอยากได้ก็ขอประกาศรับซื้อก่อนแล้วกันครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะใครมีแบงค์20คุณอย่าพลาดโอกาสนะครับรีบหามาขายได้เลยครับสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line นะครับ @ปาหนัน888 เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ 054-067303 สามารถติดต่อเราได้นะครับในช่วงเวลาทำงานนะครับ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ